มาบำรุงผิวหน้าและผิวกายก่อนนอนกันจากที่หน้าเราไปเจอมลภาวะมาทั้งวันแล้วส่วนตัวเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยมากที่ใช้เป็นประจำก็คือนี่เลยแบรนด์เมลิน
กัน มาก เขามีด้วยกัน
3 สูตรนะจ๊ะสีชมพูสูตรสิวและผิวมันฟ้าสูตรธรรมดาผิวบอบบางม่วงสูตรฝ้าและผิวแห้งจ้าใช้เป็นสูตรสีชมพูนะวันนี้ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดไม่คิดที่จะใช้โฟมไม่มีฟองพอรู้สึกว่าโฟมจะต้องมีฟองมันถึงจะสะอาดพอมาเจอโฟมเมลินก็คือเปลี่ยนใจเลยจ้ะแม่ล้างคือหน้าสะอาดมากแกไม่แห้งตึงเลยหน้าชุ่มชื้นผิวก็มาต่อด้วยการบำรุงผิวครีมบำรุงผิว
สี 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 จ้า ตัว ก่อนเนี่ย เลย อาด หลัง นม ด้วย
B&E ของเมลินฝาสีน้ำเงินจะทำให้ผิวชุ่มชื้นเป็นพรีเซฝาสีชมพูจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วเนื้อคือเข้มข้นมากอะดูเล่นมายากลปาไม่หกอะไรเลยจ้าแล้วกลิ่นคือหอมฟุ้งเวอร์เห็นแบบนี้ทาไปแล้วคือซึมไวมากไม่เหนียวเหนอะหนะผิวยังชุ่มชื้นนุ่มๆคือส่วนถ้าใครที่มีปัญหาบางจุดมันแห้งกร้านจริงๆเลย
สูตร ส่วน ใส ดู แก เลย ชอบ ต้องนี้
Meilin Foot ครีมทาเท้าแตกมือและจุดแห้งกร้านได้ทุกส่วนของร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหัวเข่าตาหรือว่ามือเรายิ่งสาวๆที่ชอบทำเล็บเนี่ยบำรุงได้ดีมากให้ตรงไหนนุ่มก็ทาตรงนั้นผิวคือดีมากไปลองกัน
แคร ร้าน จ้า ตุ้ม คืออยาก จ้า